ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาทำไฟสปาร์กนะครับแบบ แบบแรงๆนะครับคือ อ่าแบบแบบนี้นะครับ คือทำจากไฟต่ำนะครับ ผ่านตัว แปลงไฟนะครับปั่นไฟ แล้วเก็บประจุที่คอนเดนเซอร์นะครับ เพื่อจะได้ไฟร้อยกว่าโวลต์ออกมาใช้งานนะครับ แบบนี้ครับเดี๋ยวดูวิธีทำกันเลยนะครับ วางแบบนี้นะครับสำหรับ ไอ ซี ห้าห้าห้า หันรอยเว้ามาทางซ้ายนะครับ นี่ก็คือฐานนะครับเก้าโวลต์ บวกอยู่ด้านบนนะครับ ก็ใช้สายไฟที่ต่อสวิตช์แล้วนะครับ ต่อเข้าที่ขั้วบวก แล้วก็ มาเข้าที่ขาแปดนะครับขาแปดจะอยู่ด้านนี้ ต่อไปใช้ อาร์ หนึ่งร้อย เค นะครับ หนึ่งร้อย เค ต่อเข้าที่ขาแปดและเจ็ด แบบนี้นะครับ ใช้ อาร์ หนึ่งร้อย เค อีกครั้งครับ ต่อเข้าที่ขา หกและเจ็ดนะครับ แบบนี้ครับ ต่อไปใช้ C เบอร์สองสองสองครับ ต่อเข้าที่ขาหนึ่งและสอง ต่อไปใช้สายไฟสั้นนะครับต่อเข้าที่ขาหก และสองนะครับ ต่อไปใช้สายไฟขั้วลบนะครับก็ต่อเข้าที่ขั้วลบของฐาน แล้วเข้าที่ขาหนึ่งนะครับของ ไอ ซี ห้าห้าห้า ต่อไปใช้หม้อแปลงนะครับ อีกด้านหนึ่งมีห้าขาด้านหนึ่งมีสี่ขาครับ หม้อแปลงของกล่องดาวเทียม ต่อไปใช้ เอ็น พี เอ็น นะครับทรานซิสเตอร์ ที ไอ พี สี่ หนึ่ง เบอร์ ที ไอ พี สี่ หนึ่ง นะครับ ต่อขากลางเข้าที่ขาหนึ่ง นี่ครับหม้อแปลง ต่อไปใช้ อาร์ หนึ่ง เค ครับน้ำตาลดำแดง ต่อเข้าที่ ขาสามนะครับของ ไอ ซี แล้วต่อเข้าที่ขาขานี้ครับ ต่อไปใช้สายไฟ ต่อเข้าตรงนี้ครับขา E แล้วก็มาเข้าที่ขั้วลบ ครับขั้วลบของ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับ ต่อไปใช้สายไฟเข้าที่ขั้วบวกของ ไอ ซี แล้วก็เข้าที่ขาสองนะครับของหม้อแปลง แบบนี้ครับ ต่อไปใช้คอนเดนเซอร์นะครับ สี่ร้อยโวลต์ สองร้อยเจ็ดสิบ ไมโคร ใช้แค่ร้อยไมโครก็ได้ครับ วางแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้สายไฟนะครับ ต่อเข้าที่ขาสองครับของหม้อแปลง แล้วเข้าที่ขั้วลบนะครับของ ของคาปาซิเตอร์ ต่อไปใช้ไดโอดนะครับ หันด้านมีแถบขาวนะครับ เข้าที่ขั้วบวก ต่อไปใช้สายไฟ ต่อเข้าที่ ขากลางของทรานซิสเตอร์นี่ครับ แล้วเข้าที่ไดโอดนะครับ ต่อไปใช้สายไฟ ต่อขั้วลบนะครับออกมา แล้วก็อีกเส้นต่อขั้วบวกนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เปิดสวิตช์ลองได้ครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ เพื่อนเพื่อนที่ติดตามนะครับ ก็ ถ้ายังไม่ได้ติดตามก็กดติดตาม ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ